สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง ครูอิ๋วมาอีกแล้ว วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาไทยนะคะ ครูอิ๋วมีเรื่องเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ อยากฟังไหมคะ เรื่องเล่าจากประสบการณ์ของครูอิ๋วเลย อยากฟังกันไหมเอ่ย อยากฟังมาเร็ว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 ค่ะ มาเร็ว พร้อมนะคะ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะคะครูอิ๋วได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวของครูอิ๋วนะคะ ไปใกล้ๆแหล่งน้ำค่ะเด็กๆคะ นั่งชมวิวไปนั่งชมวิวมาใกล้ๆแหล่งน้ำลมพัดสบายมากเลย แต่เอ๊ะอยู่ๆครูอิ๋วก็เห็นปลาค่ะ ปลากระโดดตุ๋มตุ๋มไปมาไปมาไปมาเลยค่ะ ครูอิ๋วทำอย่างไรคะครูอิ๋วก็ได้เอาอาหารไป ให้มันกินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้ากินอาหารไปกินอาหารมามันดีใจค่ะเด็กๆคะว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาโชว์ครูอิ๋วใหญ่เลย ครูอิ๋วตั้งชื่อให้มันซะเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งชื่อ ปลาน้อยค่ะ เจ้าปลาน้อยนี่อ้อนล้อมมากเลยค่ะว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมานะคะ เด็กๆอยากรู้แล้วล่ะสิคะว่ามันว่ายไปอย่างไร เด็กๆจ๋า มาจินตนาการตามครูอิ๋วดีกว่าเอานิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ ดูนะ มันว่ายเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ จากซ้ายไปขวาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงปุ๊บ อีกเที่ยวค่ะ จากซ้ายไปขวาค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอีกแล้ว ปุ๊บ นะคะ ทำแบบนี้อยู่ตั้งนานมากเลยค่ะ เพื่อรออาหารจากครูอิ๋ว ยังไม่พอใช่ไหมคะ ไม่เห็นภาพเมื่อกี้ มาดูกันดีกว่าค่ะ ครูทำให้ดูนะคะ จากขวาไปซ้ายค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แบบนี้เลยค่ะเด็กๆคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้จริงๆเลยนะคะ มันสวยมากเลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ เจ้าปลาที่กูเจอ มีอีกค่ะ มีอีกค่ะ เด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองไปพักผ่อนแบบครูอิ๋วได้นะคะ มันมีความสุขมากเลยจริงๆนะคะ สนุกไหมคะ เรื่องราวของครูอิ๋ว ถึงเวลาของเด็กๆแล้ว มาดูหนังสือภาษาไทยกับครูอิ๋วดีกว่าค่ะ เล่มนี้นะคะ ท่านผู้ปกครองคะภาษาไทยเล่มเดิมเลย เปิดเลยค่ะ ว้าว เจอพี่ปลาแสนสวย เหมือนที่ครูอิ๋วเล่าเมื่อกี้เลย หน้าที่ 23 ค่ะ นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประนะคะ จากซ้ายไปขวา หลุดอีกแล้ว เหมือนที่ครูอิ๋วลากให้ดูเลย มีพี่ปลาแสนสวยด้วยนะคะ ลากเลยนะคะ เด็กๆควบคุมนิ้วมือของตัวเองให้ได้ ที่สำคัญเลยค่ะ ท่านผู้ปกครองคะ ให้เด็กๆมีความสุข อันนี้คือครูอิ๋วเน้นย้ำตลอดเลยค่ะ ให้เด็กๆมีความสุขกับการทำงาน นะคะ บังคับกันไปตีกันไป บังคับให้ตรงเส้น ไม่เกิดผลประโยชน์เลยค่ะ เด็กๆไม่อยากทำงาน งานออกมาก็ไม่มีประสิทธิภาพ และเขาก็ไม่อยากที่จะทำงานอีกแล้ว ให้เขาเกิดความอยากทำงาน มีความสุขกับการลากเส้น มีความสุขกับการทำงาน อยากหยิบหนังสือมาทำงานด้วยตัวเองนะคะ อันนี้คือ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ ให้เขาควบคุมนิ้วมือของตัวเองให้ได้ นะคะ พัฒนาทักษะของเขาไปเรื่อยๆ พัฒนากล้ามเนื้อของเขาไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆจ๋า เปิดเทอมมาเรามาเขียนกันเลยค่ะ เรามาขีดมาเขียนกันเลย เรามาเจอกันในห้องเรียนนะคะ ถึงเวลาของเด็กๆที่ต้องไปทำงาน แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครูอิ๋วดูนะคะ แล้ววันหยุดเนี่ยชวนพ่อกับแม่ไปเที่ยวนะคะ ไปดูปลาแบบครูอิ๋วไปพักผ่อนสมองกัน ไปคลายเครียดกันนะคะ มีความสุขจริงๆนะคะ เด็กๆจ๋า อย่าลืมทำงานแล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครูอิ๋วดูด้วยนะคะ คือไปรอเส้น โค้งของเด็กๆแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ